ฮะ ใครวะ ใครวะ เออชื่อ เฮ้ยแกด้วย แกใครอ่ะ ข้าคือ ข้าชื่อก็คือออโตบอทออโตบุตข้าชื่อออโตบุตนั่นแหละ แล้วข้ามาตามชีวิตแก ก็ลองมาสิ มาดิมา เยอะฉันแปลงร่างได้เหรอเยอะ โอ้โอ้ มาดิวะ เยอะ แกเนี่ย แกโหดไม่ใช่น้อยสิ กลับไปโลกแต่เก่าซะ แกสู้ฉันไม่ได้หรอก จักรวาลของเรา จักรวาลงูแกจะต้องถูกไปจักรวาลฉัน โย่ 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 โอ้ โอ้ นี่พัน บอกแล้วว่าแก มันแค่กระจอก แกนี่ ก็ไม่ขนามือเลยเดี๋ยวฉันจะกลับมาล้างแค้น ส่งแกไป ที่จักรวาลอื่นซะ แกพูดอะไรเลยไร้สาระแกเฮ้ยเฮ้ยแก จะได้ไปสู่จักรวาลอื่นเฮ้ยอะไรของแกวะไปสู่จักรวาลอื่นไปจักรวาลอื่นเอ้ย เอ้ยดูทุกคนมาดูสิ นี่สิไม่เหมือนกับคนในหมู่บ้านเราเลยมันชื่อว่าอะไรวะ มันคืออะไรวะ เอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเอ้ยอะไรวะ เอ้ย เฮ้ยเรารีบไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านแล้วเอาตัวไปที่หัวหน้าบ้านอะไรโอ้ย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 อะไรเนี่ยเอาตัวไปที่หัวหน้าบ้านโอ้ยอ้าโอ้โอ้โอ้ยโอ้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 ยนี่นะครับหัวหน้าบ้านไอ้คนที่มาบุก หมู่บ้านเราหน้าของแก มันไม่คล้ายกับ หน้าของแกมันไม่คล้ายกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เลยนะ จับมันไปขังคุกซะเอ้ยเอ้ยอะไรได้ครับถนนอ่ะหมู่บ้านโอ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยอันนี้มันปลาพวกนี้นี่หว่าเฮ้ยปลา โอ้ยปลาหมึกด้วย เฮ้ยมันคุกอะไรเนี่ย มันคุกอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ที่ออกได้ด้วย นี่มันคุกอะไรวะ ฮะคุกนี่มันอยู่ใต้น้ำได้ ชิบหายแล้ว ต้องรีบออกไป ออกไปยังไงวะ ว้ายหัวเสียหมดเลย โอ้โห จะทำยังไงดีเนี่ยออกไปไม่ได้ เอ๊ะ ในโถส้วม แปลกๆฮะ